สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะวันนี้พบกับเราทั้งสองคนเช่นเคยนะคะในรายการนานาพยากรณ์นะคะพบกับเราได้ที่สถานีโทรทัศน์แห่งนี้นะคะ
ครับ แห่งไหนแห่งนี้
Go tv ค่ะอาจารย์
อ๋อ gold tv
ค่ะ
นึกว่าแห่งนี้งงเลยนะครับ gold tv นะครับทางเคเบิลทีวีนะครับทางบ้านก็
ด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
รับได้ทางอินเทอร์เน็ตก็ดูได้
ได้ค่ะ
เออทางอินเทอร์เน็ตก็ gold tv ยี่สิบสี่ ดอทคอม
ยี่สิบสี่ ดอทคอม ค่ะ
สองสี่นั่นแหละครับยี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านอยากถามอะไรเกี่ยวกับดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องชะตาชีวิตหรือว่าเรื่องชื่อหรือเรื่องงานเรื่องคู่ก็
อืม อ่า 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 อ่า
เอส เอ็ม เอส ส่งมาได้นะคะในรายการของเรานะคะพิมพ์ตัว
นะครับ เอส เอ็ม เอสก็พิมพ์ตัว อะไร
N นะคะแล้วก็ตามด้วยข้อความนะคะ
อาร์เอ็น
สี่หกสี่สองหนึ่งสองสาม นะคะค่าบริการครั้งละหกบาทนะคะเราจะผ่านระบบโทรศัพท์
นะครับ อืม
เอ เอส ดี แท็ก แล้วก็โทรนะคะถามเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะตอบให้ทุกท่านค่ะ
ถามไม่เยอะแล้วตอบทุกคนเนี่ย
ค่ะทุกคนค่ะค่ะ
อ๋อทุกคนนะครับก็คือว่าทางรายการของเราจะเป็นรายการตอบปัญหาทางเรียกว่า
ค่ะ
ตอบปัญหาทางบ้านด้วยนะครับโดยเฉพาะว่าเราที่ผ่านมานั้นเราได้นำแขกรับเชิญมาออกรายการร่วมกับเราหลายท่านนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นลายมือ
ด้วยค่ะ ค่ะ อะไรมือค่ะ
นะครับแล้วก็มีอ่าเขาเรียกลายมือหนึ่งแล้วก็อะไรอีกฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยค่ะอาจารย์นนท์นะคะ
เออแล้วก็ยังมีอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมเพิ่งออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็อาจารย์คณินพัฒน์ค่ะ อาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมขยำกระดาษหนึ่งในประเทศไทยนะคะ
เออ เออนะครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็เมื่อวันจันทร์ได้ออกรายการช่องหนึ่งนะคะ
ช่องหนึ่งไม่มีมีช่องไนท์โมเดิร์นไนท์ช่องเก้าเออ
อ่าโมเดิร์นไนน์ค่ะทีวีนะคะออกรายการตอนสี่ห้าทุ่มนะคะได้มา
นะครับ ครับผมปรากฏว่าออกไปปุ๊บทางอินเทอร์เน็ตนะครับว่ากันจุยเลย
โห
<laughs> เขาเรียกว่าวงการโหรเนี่ยมันก็มีพวกอิจฉาตาร้อนเยอะอยู่ใกล้ๆนี่น้ำเดือดเลย
ค่ะ ค่ะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับใช้วิจารณญาณนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมและเป็นเรื่องของผู้ที่มีญาณหรือสัมผัสพิเศษซึ่งเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่มีแต่ว่าคุณแบงค์สเก็ตกรรมเนี่ยมีนะคะซึ่งเราทั้งสองคนก็ได้พิสูจน์มาแล้วนะคะว่าตรงนะคะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะ
อืม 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 ครับ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าไม่เชื่อก็ลองดู
การดูดวงนะมันก็เหมือนกันแหละครับการโหราศาสตร์ที่เราใช้เนี่ยมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
การที่เราจะรู้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่บอก
ค่ะ
สองนักพยากรณ์เองอ่านไม่ถึง
อ่านไม่ถึงหรือรู้ไม่ถึงค่ะค่ะ
มันก็ทำอ่านไม่ถึงก็แบบนั้นนะครับเพราะนั้นการทำนายดวงชะตาชีวิตมันถึงขึ้นคำว่าพยากรณ์คำว่าพยากรณ์คือการคาดการณ์นั่นเองเหมือนพยากรณ์อากาศอะ
พยากรณ์ คาดการณ์นะคะ
กรมอุตุขนาดมีเครื่องมือว่า work แล้วยังทายผิดเลยฝนไม่ตก
อ่ะก็อาจจะคาดเคลื่อนบ้างอาจารย์นะคะ
เออ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าการที่เราใช้การพยากรณ์อากาศนะครับที่แม่นที่สุดคือธรรมชาติ
ค่ะ ธรรมชาติเช่น
มด
มด
เออถ้ามดมัน หิ้วไข่แล้วก็ปีนขึ้นเสาบ้านแล้วเตรียมย้ายของเลย
มดดำนะคะ
ไม่นานเลยเดี๋ยวฝนตก
เดี๋ยวฝนตกค่ะ
นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศถ้าท้องฟ้าแดงทางด้านทิศตะวันตกเมื่อไหร่เดี๋ยวพายุเข้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วฝนจะตกหนักค่ะ
ครับแล้ววันไหนอากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติสองวันติดกันเดี๋ยวพายุมาแน่
พายุมาแน่ใช่ไหมคะ
ถามว่าทำไมพายุมาเพราะอากาศมันร้อนใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะลอยตัวขึ้น
อันนี้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
อากาศเย็นเออนั่นแหละมันก็จะพัดเข้ามานะครับยิ่งมันร้อนมากความเรียกว่าคลายตัวมันก็เยอะพอเยอะอากาศมันก็เข้ามามันก็เกิดการ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ทางวิทยาศาสตร์ในการพยากรณ์แต่เราก็ยังมีทางโหราศาสตร์ในการพยากรณ์
อืม ครับ
ดวงชะตาเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศได้เช่นกันนะคะ
ใช่ เพราะว่าการทายพยากรณ์เกี่ยวดินฟ้าอากาศก็คือดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็อาทิตย์สามดวงนี้
ค่ะสามดวงนี้ใช่ไหม
เกี่ยวกับฝน
เกี่ยวกับฝน
ถ้าลมพายุนี่อังคารกับพี่หู
อังคารกับพระราหู
เออเนี่ยพี่หู
ค่ะหรือเลขสามกับเลขแปดนั่นเองค่ะ
เออเนี่ยๆสองตัวนี้เขาเป็นธาตุลม
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นสองดวงนี้ถ้าหากกันแผ่นดินไหวนี่พี่หัดกับพี่เสา
และแผ่นดินไหวค่ะอาจารย์ คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์คือเลขห้ากับเลขเจ็ดนะคะซึ่ง
ดาวเสาเออ เลขเจ็ดนั่นแหละอืม
ปีนี้โลกของเรานี่ก็จะเกิดแผ่นดินไหวเยอะเพราะว่าอาจารย์เคยพยากรณ์มาแล้ว
เออเนี่ยตอนนี้ดาวพฤหัส ตอนนี้ดาวพฤหัสขึ้นไปที่ราศีมีน
ราศีมีน
เออราศีมีนอืม
ค่ะหมื่น
ราศีมีนเออเนี่ย
<laughs> ราศีวินาศของลัคนาโลกนะคะค่ะ
เออนะครับแล้วก็เล็งกับดาวเสาร์ราศีกัน
ราศีกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้ดาวเสาร์กำลังมนอยู่
มนคือ
มนก็คือ
เดินช้านะอาจารย์
มนก็คือน่าจะไม่กลมเรียกมนมน
ก็คือแบบอยู่กับที่
ไม่ใช่คำว่ามนหมายถึงดาวเนี่ยโคจรกำลังจะหยุดนิ่ง
ค่ะ
เหมือนกับรถไฟสองกระบวนที่ตามกันมาพอมันถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บมันจะเหมือนกับว่ามันทันกันมันนิ่ง
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่ามน
ค่ะ
มนนี่มีสองอาการมนถอยหลังกับมนเดินหน้า
อ๋อค่ะ
นะตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยมันถอยหลังมามันกำลังมนเพื่อจะเดินไปข้างหน้า
เดินหน้าค่ะ
เออเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เดินขึ้นปกติปุ๊บเหตุการณ์สิ่งต่างๆอะไรทุกอย่างมันก็จะคลายลง
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เสาเล็งกับพฤหัสอยู่ เสาก็เพิ่งไปลูกนวางต้นๆของราศีกัน
ต้นๆค่ะค่ะระวังลูกที่หนึ่งที่สอง
ไอ้ราศี มีนพฤหัสก็เพิ่งเสิร์ชเข้าไป
ระวังลูกที่หนึ่งค่ะ
ต้นๆเหมือนกัน
ก็จะ
เลยเท่ากับเล็งกันร้อยแปดสิบเลยเล็งกันร้อยแปดสิบพอเล็งร้อยแปดสิบปุ๊บก็เกิดแหละ
เดินหน้าถอยหลังใช่ไหมอาจารย์ ร้อยแปดสิบ
แผ่นดินไหวเพราะนั้นแผ่นดินไหวจะไหวที่นู่นที่นี่อยู่เรื่อยๆจีนโดนตลอดนะ
แผ่นดินไหวนะคะ ประเทศจีนนี่ก็โดนเหมือนกันนะอาจารย์ ค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องการเมืองด้วยนะคะหลายๆอย่างนี่เราดูจากดวงชะตาได้นะคะ
ครับ ไม่ใช่ดูชะตาดวงดาว
ดวงดาว
ดวงดาวบอกเรื่องราวแต่เรื่อง
ก็ดวงชะตาเมืองอาจารย์
ดวงชะตาเมืองก็ส่วนดวงชะตาเมืองนะครับทีนี้คน
ค่ะดวงชะตาโลก
บางคนบอกว่า ดวงดาวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปลิขิตชีวิตของมนุษย์ได้หรืออะไรได้
ค่ะ
นะแต่จริงดวงดาวมันก็ไม่ได้ลิขิตหรอกแต่มันเป็นตัวบอกเรื่อง
บอกเรื่องว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เออจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าวิชาโหราศาสตร์มันเป็นวิชาสถิติ
เก็บมาเป็นพันๆปีแล้วค่ะ
อ่าพันปีนะครับเพราะนั้นเขาบอกรู้ดาวเหมือนรู้ดวงรู้ดวงก็เหมือนรู้ดวงชะตาชีวิตของตัวเองนะครับเราก็สามารถเป็น
ค่ะ
guideline หรือเป็นชีวิต
เป็นแนวทางนะคะ
ที่จะเออเป็นการเดินได้
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมายี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
พฤษภาวันวาเลนไทน์
ค่ะเป็น ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญหนึ่งในพุทธศาสนาของเรานะคะ
เออวิสาขาบูชา เขาไม่ใช่พุทธศาสนาแล้วเขาบอกเป็นวันสำคัญของโลกแล้วเขาถือเป็นวันนี้ของโลกเลยนะ
อ่ะ เหรอคะ
เออวันพุธเราเนี่ยไอ้วันวิสาขะเราเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญของโลกเลย
น่าปลื้มนะอาจารย์
อ่าน่าปลื้มทีนี้คนไทยเรามันไม่ค่อยจะปลื้มตรงนี้เพราะว่าการที่เราคนไทยเนี่ยชอบทำอะไรแบบเป็นศูนย์รวมเป็นใหญ่แต่การปฏิบัติไม่ได้เรื่องเลยเพราะนั้นคนไทยเนี่ยชอบทำอะไรแบบใหญ่ๆจริงแต่เรื่องการปฏิบัติความศรัทธาเรื่องศาสนาพุทธนี่สู้คนรอบบ้านเราไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนรอบบ้านเราพม่านี่เขาศรัทธาการกราบของพม่าเขาไม่ได้กราบแบบเราดิของเรากราบแบบเบญจานะพม่าเขาเล่นใสเลยใสนะเลย
เบญจคประดิษฐ์ ก็คือเขาน้อมน้อมทั้งตัวลงไปเลยนะคะ
เออเขาเรียกว่าของเราเบเรียก
เบญจคประดิษฐ์ค่ะห้า
เบญจาคือห้าแต่ของเขาเล่นแปด
ค่ะก็มี
แปดก็คือทั้งมือศอกเข่าหน้าผากขาเข่าอะไรของเขานั่น
ค่ะ
เออนะเพราะนั้นความศรัทธาเขานี่อย่างพวกทิเบตนี่เขาก็ศรัทธาเยอะ
คล้ายๆกันของพม่านะคะแล้วก็ถอดรองเท้าเข้าไปในสถานที่ที่เคารพใช่ไหมคะ
เออ ก็บ้านเราก็ถอดนะ
ค่ะ แล้วคนพม่าเนี่ยก็แปลกนะคะอาจารย์
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์บ้านเราอะ
วันเกิดของเขาเนี่ยเขาจะทานมังสวิรัติ คือเขาให้ความสำคัญในเรื่องของพระพุทธศาสนา
เหรอ ประเทศอะไรเนี่ยประเทศอะไร
ของพม่าอาจารย์
อ๋อพม่า
คนคือวัฒนธรรมของพม่าใช่ค่ะ
พี่มองพี่มอง
ก็คือว่าเด็กที่บ้านเนี่ยนะคะเขา
อืม อืม
พอถึงวันเกิดเนี่ยวันศุกร์วันเกิดเนี่ยเขาจะทานมังสวิรัติหมายถึงว่าเขามีความปฏิบัติดีกว่าคนไทยซะอีกค่ะ
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
ก็นี้วันทำไมถึงเรียกวันวิสาขารู้ป่ะ
เพราะอะไรคะ
เอออ้าวรู้ป่ะ
เอออาจารย์เล่าดีกว่ารู้ค่ะรู้
ไม่รู้อีก อืมอ้าวอ้าวทำไมเรียกวันวิสาขะ
แต่อย่าให้อย่าให้อย่าให้อาจารย์พูด
อะไรนะ วันวิสาขะนี่มันไม่ใช่เป็นหมายถึงว่าบางคนเราก็พูดว่าเออทำไมเขาถึงว่าว่าเป็นวันวิสาขะเป็นวันมาฆะเป็นวันอาสาฬหะก็หมายความว่าดาวจันทร์โคจรขึ้นสู่กลุ่มดาววิสาขะนักษัตริย์เลย
<laughs> อ๋อวิสาขะนักกษัตริย์ฤกษ์กลุ่มดาวที่มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดและ
กลุ่มดาวตัวนั้นเองเออ นะครับ เออ มันมียี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดฤกษ์ใช่ไหมคะ
ยี่สิบเจ็ดกลุ่มดาวนักษัตริย์
อ๋อแล้วดาวจันทร์ไปเกาะวิสาขะ
ถ้าดาวจันทร์มันเพ็ญเขาเรียกว่าจันทร์เพ็ญในเรือนของกลุ่มดาวนักษัตริย์วิสาขะ
อืม
เนี่ยเพราะนั้นประกอบด้วยโจโลแห่งฤกษ์นะตัวนี้นะครับเพราะนั้นทีนี้ก็มาดูว่าตำแหน่งของไอ้ดาว
โจโลฤกษ์มันโจโลฤกษ์
กลุ่มดาวตัวเนี้ย พอดีวันเป็นวันเพ็ญเดือนหก
คือพระจันทร์ขึ้น
อ่าวันเพ็ญเดือนหกเป็นวันเดือนหกเนี่ยเต็มดวงเนี่ยนะเป็นวันที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแต่ปีนี้ทำไมเป็นเดือนเจ็ด
พระจันทร์เต็มดวง ค่ะ ปรินิพพาน อ่าทำไมเป็นเดือนเจ็ดอาจารย์เพราะเหตุใด
ก็นั่นสิปฏิทินเขียนผิดป่ะ
ไม่ผิดค่ะ
อ๋อไม่ผิดก็เพราะว่าปีนี้เป็นวันอธิกมาส
จะต้องมี อธิธมาศหมายถึง
อธิกมาสหมายถึงมีเดือนแปดสองหน
สองหนนะคะ
เออมีเดือนขาดเดือนขาดก็เดือนขี้ เดือนขี้ก็คือเดือนหนึ่งสามห้าเจ็ด
ไม่เต็มเดือน
เออก็คือหมายความว่าวันพระเนี่ยมันจะไม่มีแรมสิบสี่ไอ้สิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำ
เออมันมีสี่ค่ำแล้วไปรวมกันเป็นแปดสองหน
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละก็เรียกว่าเป็นวันอาทิกมาอาทิเอ่ออาทิกมา
อาทิตย์มา ค่ะ เลยเป็นเดือนเจ็ด
มัน อืมเพราะนั้นมันเลยเป็นเลื่อนไปนะครับแต่จริงๆแล้วที่เขาทำงี้เพราะว่าทางสุริยคติกับจันทคติเนี่ยไม่เท่ากัน
ค่ะ ไม่เท่ากัน
เออจันทคตินี่ดาวจันทร์จะโคจรรอบโลกเราประมาณยี่สิบแปดวันโดยประมาณดวงอาทิตย์โคจรรอบโลกเราจริงๆโลกเราโคจรรอบดวงอาทิตย์แต่จริงๆในโหราศาสตร์เขาบอกว่าดวงอาทิตย์โคจรรอบโลก
ค่ะ อ่ะงั้นก็โคจรรอบเหมือนกัน ค่ะ
แต่ในตามหลักคือโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์
ค่ะ
ประมาณสามสิบวันต่อหนึ่งราศี
ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะดาราศาสตร์
มันก็เลยทำให้ วันเนี่ยมันไม่เท่ากัน
คนฟังทางคงงงนะอาจารย์
เออไม่งงหรอกนะ